ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาลองเสียงนะครับ ความไกลนะครับ เราได้ขนาดไหน สองตัวนี้ตอบโจทย์นะครับ คือ mix ไร้สายและ pre ไร้สาย ถามว่า pre ไร้สายเสียบไมค์ได้ไหม ผมทำออกมาให้เสียบไมค์ได้แล้วครับ mix เสียบไมค์ได้ไหม เสียบไมค์ได้ครับ mix เสียบไมค์ได้เหมือนกัน pre ก็เสียบไมค์ได้เหมือนกัน ได้ทั้งหมดสี่ไมค์เลยครับผม แต่ mix อาจจะไม่มี sub bass แยก pre มี sub bass แยก ความถี่ดี แล้วก็ความถี่ละเอียดกว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้อาจจะหยาบนิดนึง ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาเพลงเนี่ยใส่กระเป๋าหลังผมนะครับ แล้วผมก็เดิน เดินระยะไกล ส่วนไมค์เดี๋ยวผมมาลองนะ อ่า เดี๋ยวผมจะเดิน อ่า ร้องเพลงได้เลย มันเหมาะกับสำหรับตู้บลูทูธที่ไม่มีรูเสียบไมค์เห็นไหมครับ เนี่ย ตู้บลูทูธมันจะไม่มีรูเสียบไมค์ใช่ไหม ผมก็เลยสร้าง pre ตัวนี้มาให้เสียบไมค์ได้ แบบไร้สาย เอาไมค์ตัวนี้เสียบเข้าไปเลย เนี่ย แค่นี้ครับผม แล้วก็ร้องได้เลย เดี๋ยวดูนะครับ โลเช็ด โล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 เช็ด นี่นะครับ เสียบไมค์ร้องโลเช็ด one two one two one two ไม่ delay นะครับผม เสียบแบบไร้สายได้เลยนะครับสำหรับตู้ลำโพง ที่มันไม่มีรูเสียบไมค์เห็นไหม อ่า ผมก็พยายามจะออกแบบ pre มาให้เสียบไมค์ได้ด้วย เสียบไมค์ได้ว่าไร้สายด้วย ต้องไร้สายด้วย ทั้งไมโครโฟน ทั้ง pre ต้องห่างจากตู้บลูทูธได้ โลหนึ่งสองสามสี่เช็ด one two อ่า เดี๋ยวนี้เราลองความไกลของ pre กันครับผม อืม นู่นครับ ลำโพงอยู่ตรงนู้นนะ ส่วนไมค์ผมถือมาไม่ได้ ผมถ่ายคนเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราลองความไกลกันครับผม นี่ นู่นข้ามฝั่งกันเลยเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม ลำโพงอยู่นู่นนี่ผมข้ามฝั่งมาเล่นเลยนะ สบายๆนะครับผม ชัดเจนเห็นไหม เนี่ย เสียงชัดเจนไม่มีสะดุด เห็นไหมครับผม นี่ ชัดเจนตลอดไม่มีสะดุดครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาลอง ไมค์แล้วกันว่าร้องเพลงเป็นยังไงบ้างครับผม เนี่ย อย่างเงี้ยก็สบายดี ก็คือผมคิดค้นมาจนทำให้มันร้องไมค์ได้แบบไร้สายอ่ะ คือไมค์เนี่ยมันไร้สายอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเราจะทำยังไงไอ้ตู้ลำโพงที่มันไม่มีรูเสียบไมค์อ่ะนะครับ ทั้งในรถทั้งตู้ลำโพงบ้านอ่ะ ตู้บลูทูธอะไรอ่ะ ผมทำจนสำเร็จมาได้ ร้องเพลงแบบไม่ delay เลยนี่เนี่ยชุดเนี้ยนี่ ชุดบนก็คือปรับเสียงเนี่ยชุดบนปรับเสียงชุดล่างปรับไมค์หมดเลยมีแหลมไมค์ให้เสียงแหลมให้เสียงกลางชัดๆเสียง low ทุ้มๆมีเอ็กโคมีเสียงไมค์อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ดูกันนะครับว่าผมร้องแล้วเดี๋ยวเราดูว่าเสียงมัน delay ไหม อ่า สุดยอดถือว่า ชุด control เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยเปิดเพลงไว้นี้ นะครับแล้วก็ เล่นคุมตัวนี้เลยแล้วไมค์เราก็อยู่อย่างนี้
อย่าทิ้งฉันไว้ลำพัง ขังฉันไว้คนเดียว
เนี่ย สุดยอดแบบไมค์ไม่มี delay
ไมค์ไม่มี delay นะครับ
ฟังเสียง
ฟังเสียงได้เลย ฉันต้องมีน้ำตา เห็นไหมครับผม
ชัดเจนออกแบบมาไม่ไร้สาย เครื่องเสียงปีปรับเสียงไร้สายกระตุ้นลำโพงทุกอย่างไม่ delay ปีใหม่นี้คุณสบายใจได้ตัวนี้ สุดยอดแน่นอนครับผม นี่ครับเล็กกระทัดรัดพกไปไหนก็ได้ไม่ไม่ delay ไปร้องบ้านใครก็ได้แค่มีตู้ลำโพงอย่างเดียว คุณก็ไปเอาชุดนี้ไปร้องได้ทุกที่เลย นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ ปีอันนี้ผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมปีใหม่นี้ก็ได้พัฒนาปีปีที่แล้วพัฒนาปีไร้สายใช่ไหมครับปีนี้ผมขอพัฒนาปีไร้สายบวกปีไมโครโฟนชุดนี้ร้องด้วยพร้อมมีไมโครโฟนได้เลยนะครับแบบไร้สายนะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ